คุณผู้ชมคะ โซเชียลทอล์ก วันนี้ยังอยู่กับคุณฟูจิ ฟูจิซากิ พิธีกรรายการดูให้รู้ทาง ThaiPBS นะคะ อีกหนึ่งบทบาทของคุณฟูจินอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วยังเดินสายไปบรรยายเพื่อให้เด็กๆ เยาวชนตามโรงเรียนต่างๆ ได้รับฟังเรื่องราวศาสตร์แห่งความสำเร็จจากมุมมองของคนญี่ปุ่นด้วยค่ะ ติดตามโซเชียลทอล์กกับคุณวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ
ศาสตร์แห่งความสำเร็จฟังดูอาจจะเป็นนามธรรมมากๆนะคะ ศาสตร์แห่งความสำเร็จที่ว่านี้ที่คุณฟูจิไปเรียนมาคืออะไรและนำมาส่งต่อความรู้เหล่านี้ให้กับเยาวชนไทยได้รับทราบบรรยายแบบฟรีๆกันเลยนะคะ คุณฟูจิคะศาสตร์แห่งความสำเร็จมันคืออะไรคะ
ครับ นิยามคำว่าสำเร็จนี่คิดว่าเป็นอะไรครับ
ถ้าโดยส่วนตัวก็อาจจะมีครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงมีอาชีพการงานที่มั่นคง
ใช่เลยครับ แต่ละคนจะมี นิยามแห่งความสำเร็จต่างกันบางคนที่ป่วยเขาก็อยากมีความสุขก็คืออยากมีร่างกายที่ดีบางคนก็ อยากจะเรียนให้ประสบความสำเร็จอยากเก่งภาษาอังกฤษอยากเก่งภาษาญี่ปุ่นก็ใช่ นะบางคนอยากเป็นกัปตันก็ใช่ทุกอย่างได้หมดเลยแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วรู้ไหมครับว่า บางทีเนี่ยเราได้เป้าหมายแล้วเนี่ย ระหว่างที่เราได้เป้าหมายเนี่ยนะฮะ มันจะมีความสุขมากกว่าตอนที่เราถึงแล้วด้วยซ้ำไป สมมติว่าเราพูดถึงตอนเราขี่จักรยานได้ก็ได้
ค่ะ
นะจากอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้เราขี่จักรยานได้เราฟันกับมันไหมเรา happy กับมันไหมเราอาจจะไม่ happy เท่าไหร่
ก็ธรรมดาแล้ว
แต่ถามว่าตอนใช่ไหมฮะแล้วถามว่าตอนที่เรา
รู้สึกธรรมดา
ก่อนจะขี่เป็นเนี่ยเราสุขไหมแล้วเรามัน
คือ ที่ฟินที่สุดก็คือตอนสามารถที่จะขี่จักรยานสองล้อแล้วทรงตัว
ใช่ไหมฮะ
ไปได้
ใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นคือเป็นนาทีที่รู้สึกว่ามีความสุข
ใช่ไหมฮะตอนที่เราเอาล้อสี่ล้อออกมา หรือกำลังต่อสู้กับอุปสรรคเนี่ยมันเป็นขั้นตอนนี่แหละความสำเร็จบางทีมันอยู่ในกระบวนการที่กำลังเกือบสำเร็จ
ค่ะคุณฟูจิไปเรียนศาสตร์แห่งความสำเร็จด้วยการไปเจอชีวิตของผู้คนเล็กๆในประเทศญี่ปุ่น
คนเล็กๆพวกนี้จะเป็นคนที่ ให้แรงบันดาลใจเราได้อาจจะเป็นคนที่อายุมากมากๆเลยคนพิการ หรือไม่ก็เป็นชาวนา นะฮะแล้วก็คนที่แบบว่า สังคมอาจจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่แต่สามารถประสบความสำเร็จได้
ค่ะ อย่างเช่นชาวนา
อ้าวเลย
สนใจว่าความสำเร็จของคนที่เป็นชาวนาคืออะไรอะคะ
นะธรรมดาแล้วชาวนาหลายท่านจะคิดว่าชาวนาเนี่ยคือเป็นอาชีพที่จน ไม่ประสบความสำเร็จหรอกก็จะมีคนคนหนึ่งนะฮะเป็นข้าราชการบอกว่าเรามาช่วยกันเอาให้ข้าวเนี่ย โด่งดัง หรือว่าขายให้เป็นราคาแพงๆเลย อย่างในประเทศไทยน่าจะประมาณ 1 กิโลประมาณ 25 บาทใช่ไหมฮะ แต่ว่ามีวิธีการไหมครับว่าขายข้าว 1 กิโลให้มีราคา 2,000 บาท ถ้าเขาคิดว่าทำไม่ได้ ฉันจะไม่ลงมือทำมันไม่มีทางหรอก
หลายคนฟังแบบนี้อาจจะโอ้โหถ้าเป็นฉันฉันเป็นชาวนาฉันก็คงไม่กล้าคิดแบบนี้หรอก
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางคนก็คิดว่าทำแบรนด์ทำอะไร นี่ ถ้าเราคิดว่าทำได้ ลองคิดนะว่าข้าวจะต้องมีราคาที่ดี เมื่อสมองนะครับ มีเหตุผลว่าจะต้องได้ มันจะหาวิธีการเจอ
สรุปวิธีการของชาวนาคนนี้คืออะไรคะ
เขาเอาข้าวเนี่ยนะฮะมาให้ คนที่โด่งดังระดับ ประเทศไม่พอระดับโลกเลย ให้ทานให้ได้ โดยการ ก็คือ สันตะปาปา ได้เสวย ถ้าเราไม่คิดว่าทำได้จะเขียนจดหมายไปไหมฮะ ถ้าฉันคิดว่าฉันเป็นไปไม่ได้หรอก ท่านจะเสวยหรือเปล่า
อ๋อคุณฟูจิกำลังจะบอกว่าสิ่งสำคัญคือตอนกล้าที่จะเขียนจดหมายไปหานี่แหละ
แล้วท่านจะ ใช่ ใช่ครับ และถ้าท่านไม่ กล้าชาวนาไม่กล้า ก็จะไม่ลงมือทำอะไรเลย พอเริ่มกล้าก็จะหาวิธีการลงมือ หาวิธีการให้ สันตะปาปาได้ทานได้เสวย แล้วเป็นไงครับ พอเสวยแล้วโด่งดังขายได้ดี
คน
สนใจยังไม่พอครับ มีคนก็เลยผู้คนเนี่ยรู้ ข้าวเนี่ยขายดีราคาแพง ต่อมาครับติดต่อมาติดต่อมา อยากซื้อหมู่บ้านนี้ มีไอเดียต่ออีกครับ ผมบอกว่าขายหมดแล้ว เขาบอกว่าขายหมดแล้ว ถ้าคุณอยากซื้อ ให้ไปซื้อที่ห้างดังๆ ห้างดังๆ เขาไม่รู้จักครับ ผู้คนก็โทรไปหาที่ห้าง อยากกินข้าวเทพเจ้า อยากกินข้าวเทพเจ้า ห้างไม่รู้จัก แต่ว่าห้างเริ่มสนใจแล้วว่ามีคนโทรไปเยอะ ห้างจะอยู่เฉยไหมฮะ
ต้องควานหาแล้วนะคะว่า
ว่า
จะไปหาซื้อข้าวนี้มาได้ที่ไหนเพราะว่าเริ่มมีความต้องการของผู้บริโภคและต้องไปหามาขายในห้าง
เพื่อจะมา ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ฮะแล้วหมู่บ้านชาวนานี้เขาไปเซลล์ไหมฮะเขาไปโปรโมทไหมฮะไม่โปรโมทไม่เซลล์
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปด้วยตัวเอง
อยู่ที่ไอเดียเขา มั่นใจและเขาคิดว่าฉันจะต้องหาวิธีการสมองคือมีเหตุผลที่จะต้องหาให้ได้หนทางมันมาเองครับ
นี่แหละเป็นคำสำคัญที่นำไปสู่เรื่องของศาสตร์แห่งความสำเร็จที่คุณฟูจิไปเรียนมาแล้วก็นำมา
ใช่ไหม
ส่งต่อให้กับคนไทยโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยในกลุ่มเยาวชนไทยคุณฟูจิไปบรรยายให้ฟรี
ครับผมเด็กๆเนี่ยนะฮะ จะคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ตัวเองไม่เก่งด้อยโอกาสตรงนี้จริงๆแล้วเด็กทุกคนเยาวชนทุกคนและพวกเรามีศักยภาพมากมายแต่เราดึงมันมาใช้ อาจจะ ไม่ถูกทางพอให้เล่นเกมให้มันจะมีกระบวนการนะฮะมีกระบวนการให้เล่นเกม แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เด็กทุกคนนี่เก่งมากเลยอ่ะ คือเก่งและเร็วด้วย
คุณฟูจิไปทำยังไงอะคะ
มีเชือกให้คล้องมือสองมือสองคนนะฮะ มันจะยากมากเลย ยากมากก็จะแกะไม่ออกพอแกะไม่ออกปุ๊บเนี่ยนะฮะเด็กก็จะท้อละ ก็จะรู้ว่าทุกกระบวนการเนี่ยท้อ เราควรจะเลิกต่อหรือทำต่อ แล้วสักพักหนึ่ง ผมจะสอนวิธีการแกะออก พอสอนวิธีการแกะออกแล้วเนี่ยนะฮะเด็กจะเริ่มรู้ว่า มันแกะได้แล้วหรือไม่เพื่อนก็จะรู้แล้วเขาทำได้ทุกคนจะตาสว่างมากขึ้นมีแววตามากขึ้นว่าเฮ้ยฉันทำได้แล้ว พอเริ่มทำได้แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นว่า ฉันมั่นใจฉันทำได้
ในที่สุดแล้วศาสตร์แห่งความสำเร็จที่ฟังดูเหมือนจะเป็นนามธรรมที่จริงก็คือความกล้าลงมือทำและไม่ท้อถอยนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งดีๆที่คุณฟูจิค่ะผู้ชายลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคนนี้นำมาส่งต่อให้คนไทยได้รับทราบและนำไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการเดินไปถึงเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะวันนี้ขอบคุณคุณฟูจิค่ะ
ขอบคุณครับ